titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ล่าสุดในซีรีส์เรื่องตำนานลั่วหยาง พูดได้ว่ากำลังเป็นที่นิยมและอยู่ในหัวใจของสาธารณชน โครงเรื่องที่เต็มไปด้วยความสับสน และผู้คนกำลังใช้สมอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทของไปลี่หงอี้ ในละครที่ผู้คนจำนวนมากรู้สึกดี เกี่ยวกับเรื่องนี้ ในช่วงหลังๆก็มีจังหวะที่ดีมาก แท้จริงแล้วในตอนแรกไปลี่หงอี้ที่เป็นคนไร้หัวใจและไร้ความสามารถ แต่ด้วยการพัฒนาของโครงเรื่อง เขาได้ค่อยๆรวมเข้ากับชีวิต และมีหลายอย่างในตัวเขา จากการเป็นคนใจเดียว รักในอาชีพ ความรู้สึกของการช่วยเหลือผู้อื่น ทำให้ผู้คนมีวิสัยทัศน์ใหม่ เขาไม่รู้จักศิลปะการป้องกันตัว แต่เขาวิ่งอย่างดุเดือดที่สุด ทำให้ผู้คนได้ลิ้มรสความตายเสมอ ผู้ชายคนนี้เป็นคนเรียบง่าย แต่มีสติปัญญาและความไม่รู้ ไปลี่หงอี้รับบทโดยหวังอี้ป๋อ เป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไปของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นแนวความคิดที่ดีในการดึงดูดโดยพล็อตเรื่องถึงแฟนๆในปัจจุบัน บุคลิกภาพของตัวละครนี้จำเป็นต้องได้รับการลิ้มรสจริงๆ อย่างช้าๆ จะทำให้ผู้คนเข้าใจอย่างแท้จริง ผู้สัญจรไปมาที่ไม่ใช่แฟนๆของหวังอี้ป๋อจำนวนมากอยู่ในขั้นตอนของการดูอย่างช้าๆ เข้าถึงเสน่ห์ของไปลี่หงอี้ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ การปรากฏตัวของหวังอี้ป๋อมักจะเป็นอันดับแรก จะไม่ปล่อยให้ผู้คนรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์ อย่างไรก็ตาม เขามีคุณสมบัติพิเศษ นั่นก็คือ ดูเรียบง่าย มีหลายฉากในละคร เราจะพบว่าใบหน้าของเขามีเสน่ห์มาก ใบหน้าที่ดูดีและน่าจดจำ จะทำให้ผู้คนเข้าร่วมได้ง่ายๆ ประกอบกับอารมณ์ของเขาก็จะนำพาความรู้สึกสง่างาม และความหรูหราท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บ เข้ากับตัวละครได้อย่างเป็นธรรมชาติ และยังมีความเป็นตัวของตัวเองอีกด้วย ที่เป็นลักษณะเฉพาะ ความสามารถในการดึงดูดแฟนๆ และเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง ที่ได้ร่วมงานกับหวังอี้ป๋อ เฉพาะคนที่มีลักษณะนี้เท่านั้น ที่จะถูกใจคนทั่วไป หวังอี้ป๋อสามารถทำได้และมีเสน่ห์ของเขาโดยธรรมชาติ หลายคนกำลังยุ่งอยู่กับการไล่ตามไปลี่หงอี้ เนื่องจากการออกอากาศที่ร้อนแรง ในตำนานลั่วหยาง ในโฆษณาล่าสุด หวังอี้ป๋อนับถอยหลัง 50 วันสู่โอลิมปิกฤดูหนาว และยังได้สร้างกระแสให้กับแบรนด์กีฬาอันท่า ครบรอบ 30 ปีอีกด้วย สำหรับหวังอี้ป๋อการทำงานหนักคือหน้าที่ของเขา และที่สำคัญที่สุดคือการจัดการความรักด้วยหัวใจ ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ความนิยมของการจราจรลดลงด้วยการเปลี่ยนแปลงของทิศทางลม ตามที่คนวงในระบุว่า หูหนานเซทเทลไลท์ทีวี จะมีการเชิญดารามากถึง 50 คนในงานปาร์ตี้วันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ อันที่จริงแล้วหูหนานเซทเทลไลท์ทีวีนั้น ไม่มีใครเทียบได้ในการเชิญชวนคนดัง จำนวนดารารับเชิญก็เพียงพอที่จะเซอร์ไพรส์คนได้ ในด้านคุณภาพ ล้วนเป็นศิลปินที่ได้รับความนิยมในอดีตเกือบทั้งหมด ในวันที่ 18 ธันวาคม คนวงในได้เปิดเผยรายชื่อของดาราของหูหนานเซทเทลไลท์ทีวี ในงานปาร์ตี้วันส่งท้ายปีเก่านี้ โดยตัดสินจากจำนวนคนที่ประกาศออกมาแล้วถึง 50 คน ความนิยมของการจราจรหรือดาราไอดอลได้แก่ หวังอี้ป๋อ กวงจิ้น หวังหยวน จางสินเฉิง และหัวเฉินอี นักแสดงที่กำลังอยู่ในกระแสได้แก่ หยางจือ หยางมี่ เฉินเสี่ยว ซ่งจูเอ๋อ เป็นต้น และศิลปินที่นิยมตลอดกาลได้แก่ หยางหยู่อิง เฉินเสี่ยวจุน หวังเฟิง หูไห่ฉวน เทอรี่หลิน เป็นต้น รายชื่อดาราสามารถอธิบายได้ว่ามีพลังมาก ตามที่คนวงในระบุว่า นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของรายชื่อดาราในงานปาร์ตี้วันส่งท้ายปีเก่า ของหูหนานแซทเทลไลท์ทีวี แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ในปีที่แล้วมี host สองกลุ่มก็คือ Daily Award Hosting Group และ Happy Camp อิทธิพลของพวกเขานั้นชัดเจนมาก ก่อนหน้านี้มีคนแจ้งข่าวทางอินเทอร์เน็ตว่า มีเพียงคุณหวังฮั่นและเหอจวงเท่านั้น ที่จะจัดงานเลี้ยงส่งท้ายปีเก่านี้ เซี่ยนา หลีเหวยเจีย และคนอื่นไม่อยู่ เซี่ยนาที่มีแฟนๆนับร้อยล้านคน เธอมีความสามารถในการสร้างความสนุกสนานที่แข็งแกร่ง รายการวาไรตี้หลายรายการของหูหนานแซทเทลไลท์ทีวีจะไม่ทำงานหากไม่มีเธอ นอกจากนี้เธอยังพยายามพัฒนาบนแพลตฟอร์มวิดีโอออนไลน์ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มองการไกลสำหรับหลีเหวยเจีย ซูซิน ตู้ไห่เทาและคนอื่นๆ ต่างก็มีบริษัทของตัวเอง ซึ่งน่าจะมีมูลค่ามากกว่า 100 ล้าน ในขณะเดียวกันตามข่าวงานเลี้ยงส่งท้ายปีเก่า จากสถานีโทรทัศน์ดราก้อนทีวี ยังได้ประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้ว่า งานกาล่าส่งท้ายปีเก่าปี 2022 จะจัดขึ้นในเวลา 19:30 น.ในตอนเย็นของวันที่ 31 ธันวาคม ในหัวข้อ Toward a Beautiful New Era หรือสู่ยุคใหม่ที่สวยงาม พิธียิ่งใหญ่นี้ขอเชิญดวงดาวนับร้อยข้ามทะเลแห่งดวงดาว และไปสู่ปี 2022 ด้วยกัน ปัจจุบันยังไม่ประกาศรายชื่อแขกอย่างเป็นทางการ แต่รายชื่อผู้เข้าร่วมงานได้ถูกเปิดเผยแล้ว ผู้เล่นชั้นนำหลายคนได้รวมตัวกัน การแสดงที่ทุกคนรอคอย และกลุ่มนักร้องที่ทรงพลังจะทำให้ปาร์ตี้นี้น่าสนใจยิ่งขึ้น พิจารณาจากรายการที่เปิดเผยภายใน ปาร์ตี้นี้จะเชิญเสี่ยวจ้าน ตีลี่เลอปา หยางหยาง หลี่เชียน หยางจือ เหรินเจียหลุน เติ้งจือฉี หูเซี่ย หลี่เจียน อหยุนกา ดาราดังหลายคนรวมถึงหวงเสี่ยวหมิง เถิงเจ๋อ หลิวหมิน หลีเหวินฮั่น จูจิ้งถิง หยางไขเอ๋อ เฉินจีเผิง จางสินเฉินและคนอื่นๆเข้าร่วมงาน นักร้องสองกลุ่มฮอตไทม์หยุดหลีก และ R1SE ก็เข้าร่วมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ความจริงแล้วกระแสกลางของทีวีในงานปาร์ตี้ประเภทนี้ ก็เหมือนกัน โดยพื้นฐานแล้วจุดสนใจที่แท้จริงอยู่ที่เวที และกระแสระดับความนิยมระดับบนสุด เมื่อเอารายชื่อดาราดังยอดนิยมด้านบนมาเทียบกันแล้ว คาดว่าหูหนานเซทเทไลท์ทีวีจะสู้ได้เช่นเดียวกัน ปีนี้หูหนานเซทเทไลท์ทีวี New Year Eve Line Up ก็แข็งแกร่งเช่นเดียวกัน แอนดี้หลัว หวังอี้ป๋อและหยางมี่ ได้เข้าร่วมทั้งหมด TFBOYS ยังคาดว่าจะควบรวมกัน ทีวีดาวเทียมทั้งสองแห่งคาดว่าจะร้อนแรงมาก ในปัจจุบันตามกระแสตอบรับของชาวเน็ต ปาร์ตี้วันส่งท้ายปีเก่าของดราก้อนทีวีจะรับชมได้ 3 ด้าน 1. คู่บารมีคู่กัน ดุจดวงดาวแห่งเกียรติยศ ซึ่งเป็นที่นิยมมาเมื่อเร็วๆนี้ ทำให้ตีลี่เลอป่าและหยางหยางกลายเป็นคู่ CP ที่ร้อนแรงมาก รูปลักษณ์ที่สูงของทั้งสองและพล็อตเรื่องหวานโรแมนติกทำให้แฟนๆหลายคนบอกว่า อยากให้พวกเขาออกงานร่วมกันอีก ทั้งสองจะเข้าร่วมงานวันส่งท้ายปีเก่าของดราก้อนทีวีด้วยกัน และมีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาจะร้องเพลงด้วยกัน 2 คู่รักสุดหวาน เซียวจ้านใน The Oath of Love และหยางจือ คาดว่าจะร่วมงานกัน ความผูกพันที่ไม่อาจละเลยได้ระหว่างเซียวจ้านและดราก้อนทีวีก็ชัดเจนมากสำหรับทุกคนเช่นเดียวกัน จากเพลงของเราในปี 2019 ไปจนถึงการแสดงครั้งสุดท้ายของงานเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าในปี 2019 และปี 2020 เป็นเวลา 2 ปีติดต่อกัน เขาได้รู้จักกับดราก้อนทีวีมาก่อนแล้ว ปีนี้เขาจะยืนบนเวทีงานเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าอีกครั้ง เป็นปีที่ 3 ปีที่แล้วเซียวจ้านร้องเพลง 3 เพลงติดต่อกันบนเวทีวันส่งท้ายปีเก่าของดราก้อนทีวีทำให้เวทีลุกเป็นไฟ และมีส่วนทำให้การแสดงที่ยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ แม้ว่าละครเรื่องใหม่ของพวกเขาจะยังไม่ได้รับการปล่อยตัว หลังจากไฟถูกถอนออกไปแล้ว แต่ก็ยังไม่มีข่าวการเปิดตัวของซีรีส์เรื่อง The Oath of Love 3. การเข้าร่วมของทำหยุดหลีก ทำหยุดหลีกเป็นบอยแบนด์ที่ร้อนแรงที่สุดในปีนี้ นอกจากหน้าตาดีแล้ว หนุ่มๆยังมีบุคลิกที่น่าเอ็นดูอีกด้วยนะคะ นอกจากความสามารถทางธุรกิจออนไลน์แล้ว แฟนๆของพวกเขายังเติบโตอย่างรวดเร็ว สำหรับเวทีของพวกเขา หลายคนยังแสดงความคาดหวังของพวกเขา นอกจากไฮไลท์ 3 ประการข้างต้นแล้ว นักร้องที่ทรงอิทธิพลเช่น เติ้งจื่อฉี หูเซี่ย หลี่เจียน และจางซินเจอ ก็ได้รับความคาดหวังอย่างมากเช่นเดียวกันค่ะ ทัวร์ครบรอบ 9 ปีของ Dream Like a Dream ของหยางหัว เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 21 ธันวาคมที่โรงละครปักกิ่งโพลี นอกจากนี้ยังมีประกาศว่า การแสดงสถานีปักกิ่งได้รับผลกระทบจากโรคระบาด ผู้ซื้อตั๋วบางรายไม่สามารถไปปักกิ่งเพื่อชมละครเวทีได้ เพื่อให้ผู้ชมเข้าสู่โรงละครของ Dream Like a Dream เวอร์ชันหยางหัวได้มากขึ้น การขายตั๋วครั้งที่ 2 ได้เริ่มขึ้นในเวลา 3 ทุ่มเมื่อคืนนี้ ผู้ป่วยหมายเลข 5 ที่รับบทโดยเสี่ยวจ้าน ปรากฏตัวต่อสาธารณชนอีกครั้ง และผู้ชมจำนวนมากก็ตั้งตารอ ชาวเน็ตบางส่วนในโรงละครได้แชร์รูปภาพ ในภาพผู้กำกับคุณเฉินเจียหลิน จากซีรีส์เรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารได้มอบช่อดอกไม้ให้กับเซอร์จ้าน และอวยพรให้เขาแสดงได้อย่างราบรื่น สายสัมพันธ์แห่งความฝันแบบนี้คงดีมากค่ะ เซอร์จ้านไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในขณะถ่ายทำเฉินชิงลิ่ง ไม่มีใครคิดว่าการถ่ายทำในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา จะประสบความสำเร็จมากเช่นนี้ สิ่งที่น่ายกย่องน่าจะเป็นเซอร์จ้านมากที่สุด เขายังคงรักษาความตั้งใจเดิม ติดต่อกับนักแสดงและผู้กำกับที่เคยทำงานด้วยกันได้อย่างดีเยี่ยม เมื่อละครเวทีเรื่องดรีมและดรีมออกทัวร์ที่เมืองชิงเต่า มีข่าวว่าคุณเฉินเจียหลิง หวังจั่วเฉิง เมิ่งจื่ออี้และคนอื่นๆ ปรากฏตัวในโรงละคร ต่อมาพวกเขาก็ถ่ายรูปพวกเขา3คนกำลังทานอาหารเย็นด้วยกัน ในครั้งนี้คุณเฉินเจียหลิน ได้มอบช่อดอกไม้สำหรับการแสดงละครเวทีของเสือจ้านอีกครั้ง ซึ่งก็เพียงพอแล้วที่จะแสดงให้เห็นว่า ความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นดีมากจริงๆค่ะ วันคริสต์มายันในวันที่ 21 ธันวาคม เสือจ้านได้โพสต์บล็อกและเกี๊ยวแห้ง และมีการแสดงละครเวทีเรื่องดรีมและดรีม แฟนๆมีความสุขอย่างมากค่ะ ระหว่างรอการแสดงในตอนบ่าย ได้มีภาพปรากฏขึ้นเงียบๆในโรงละคร เป็นภาพของผู้หญิงสวมหน้ากากคล้ายคุณตู้หัว เจ้าของเย่หัวอินเตอร์เทนเมนต์ บริษัทต้นสังกัดของหวังอี้ป๋อนั่งบนเวทีของผู้ชมในสระบัว โดยมีผู้ชายคนหนึ่งคล้ายๆสามีของเธอ นั่งอยู่ข้างๆ ดังนั้นข่าวที่คุณตู้หัวไปดูการแสดงละครเวทีเรื่องดรีมและดรีมจึงแพร่กระจายไปทั่วอินเทอร์เน็ต อันที่จริงแล้วไม่ใช่คุณตู้หัวเพียงคนเดียวในวงการอุตสาหกรรมบันเทิง ที่ไปดูการแสดงละครดรีมและดรีมของเซอร์จ้าน ทำไมทุกคนถึงสนใจรูปลักษณ์ของเธอมากขนาดนี้ แม้แต่คำว่าความฝันเหมือนความฝันของคุณตู้หัว ก็ยังถูกค้นหาอย่างร้อนแรงบนเวยป๋อ และทำได้เพียงคนขั้นกลางระหว่างเซอร์จ้าน คุณตู้หัวและหวังอี้ป๋อ เนื่องจากความสัมพันธ์ระหว่างเซอร์จ้านและหวังอี้ป๋อ แฟนเพียงคนเดียวของเซอร์จ้านและหวังอี้ป๋อ จึงอ่อนไหวอย่างมากต่อการปรากฏตัวของคุณตู้หัว ในการแสดงของเซอร์จ้าน สำหรับแฟนๆของเซอร์จ้าน นักแสดงระดับห้องโถงนี้แสดงการแสดงของตัวเอง เป็นไปไม่ได้ที่จะเลือกผู้ชม คุณตู้หัวปรากฏตัวที่นี่เพื่อรักษาความร้อนแรง และมอบแฟนตัวยงให้กับหวังอี้ป๋อในระยะสั้น จากการรับรองของพนักงานในเย่หัวเอนเตอร์เทนเมนต์ในวันนั้น บอกว่าคุณตู้หัวมีประชุมที่บริษัท และไม่ได้ออกไปไหน ดังนั้นจึงไม่ใช่คุณตู้หัวที่ปรากฏตัวต่อหน้าผู้ชม ในละครเวทีเรื่องดรีมและดรีมแต่เกิดขึ้นที่ผู้หญิงคนนั้นค่อนข้างคล้ายกับคุณตู้หัว หลังจากสวมหน้ากาก และปรากฏว่าผู้ชายข้างๆของเธอ ก็ค่อนข้างคล้ายกับสามีของคุณตู้หัว เธอยังไปห้องน้ำกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งบังเอิญหน้าตาคล้ายกับคุณจางจิง ผู้ช่วยของเสี่ยวจ้าน ด้วยความพยายามของทั้งสองฝ่าย ทุกคนจึงคิดว่าเป็นคุณตู้หัวที่มาเอง เรียกได้ว่าแฟนๆของเสี่ยวจ้านยังคงเป็นห่วงผู้คน และสิ่งที่เกี่ยวข้องกับหวังอี้ป๋อเป็นอย่างมากเช่นเคยค่ะ เช่นเดียวกับแฟนๆของหวังอี้ป๋อ แม้ว่าคุณตู้หัวจะเข้าร่วมในการดูละครจริงๆแล้ว จะเป็นอย่างไร อันที่จริงแล้วมีเพียงแฟนๆที่เป็นแฟนเดี่ยวของทั้งสองฝ่ายเท่านั้น ที่เชื่อว่าเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้ว แต่สำหรับแฟนคู่ยังเชื่อว่าพวกเขายังติดต่อกันมาโดยตลอด และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ อย่างไรก็ตาม ก่อนหน้านี้หวังอี้ป๋อถูกแฮ็กโดยทุกคนที่งาน Starlight Award เมื่อปีที่แล้ว โดยไม่คำนึงถึงสิ่งอื่นใด และการซ้อมของหวังอี้ป๋อต้องใช้เวลามากกว่าคนอื่น2เท่า จริงหรือไม่ ว่ากันว่าครึ่งหนึ่งของเวลาซ้อม คือเซียวจ้านในตารางงานการซ้อมของหวังอี้ป๋อซ่อนเวลาซ้อมการแสดงของเซียวจ้านในการซ้อมของเขาเอง เพื่อปกป้องเซียวจ้าน ด้วยวิธีนี้หวังอี้ป๋อริเริ่มที่จะปกปิดเรื่องของเซียวจ้าน และเซียวจ้านยินดีที่จะได้รับการปกป้องจากเขา หลายคนจึงมองว่าพวกเขายังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่มาก สุดท้ายนี้หากพวกเขายังคงมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะพวกเขาเคยร่วมงานกันมาก่อน และค่อนข้างสนิทสนมกันมาก และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ